องเราเนี่ยจะมีการอัปเดตใหญ่ทุกคนทราบเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย fight เนี่ยเจ๊จะให้ได้ไม่เกินวันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือตกสามวันพอดี โอเคไหม
ได้จ้ะ
ครับ
สามวันอ่ะหนูอยากหนูเอ้ยหนูเฉยอยากได้กี่ fight ครับ
ยี่สิบไฟค่ะ
ยี่สิบ fight เดิมพันครับ
สามแสนครับเหล้าสามลัง เอ้ยขอโทษครับน้ำเก๊กฮวยสามลัง
ครับ
วัน meeting ครับ
ไม่ทันแล้วครับ
แต่แต่หนูแต่หนูจะบอกเขาแล้วนะว่าหนูจะซื้อคืนให้อ่ะแต่เขาจะเอาสามดังเลยอ่ะ
เข้าไปข้างในได้เลยเฟรรี่เข้าเลย
เราด้านในเลยนะ
โอเคครับพี่ดาดี
เปิดเดี๋ยว เปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยว ไม่ได้เหรอขวด มันแดงอยู่อะขวด เปิดแล้วนะ เออขอบคุณครับ
แฟรี่อยู่กันสองคนเหรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
กำลังตามมาครับ
โอเค
ผมว่าโอ้โหค่าเสียหายนี่แบบรีสักสิบลังแน่เลยดูทรง
จะขออนุญาตเปิด shouting ไว้นะครับ
ได้ครับไม่มีปัญหา
ทางแฟรี่พอรู้ไหมครับว่าทำไมถึงโดนลิ้นเหลวตี
ผมไม่รู้ครับผมไปถึงที่พวกผมก็นอนเกลี้ยงแล้วฮะ
โอเคเดี๋ยวรอม่วงหน่อยเนาะ
ว่าไงได้ เออ
เดี๋ยวไปหยิบมาเติมแป๊บ
ทำกับลูกได้ลงโทนะมีนะ
ทำกับลูกได้ลงคอนะมีนะ อันนี้แปลเฉยครับเผื่อแบบข้างหลังเขาไม่ได้รู้เรื่อง
ครับ ขอบคุณครับ
ไงครับพี่แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ <coughs> มีเรื่องนิดหน่อยน่ะโอ้ยเจ็บคอเฉยเลย พี่แหม่มจำผมได้เปล่าใครเอ่ยครับใครครับ
รอเนี่ย
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งสภา
เดี๋ยวไปรับรอรอรับเลยครับ รอรับเลย หน้าบันได
อุ้ย
บันไดลิโด
บันได บี ที เอส
ปาล์ม
ปืดแบ่งรอไหมไหมถ้า ถ้าแกงนู้นส่งจีมาใครจะไปดูบ้าง
อ่า ใช่ใช่
สี่คน
จะไม่สองคนก็พอจะเด็กกับผม
โอเค
ปล่อยคิว
เออทาง Fairy Walker นี่ใครเป็นหัวหน้าแก๊งครับ
คุณมโน
เขาอยู่ไหมคะ
มโนครับไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่ครับวันนี้ เดี๋ยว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 ให้บอสตัวแทนตัวแทนบอสให้ก็ได้
อ๋อแต่มีคนตัดสินใจแทนได้อยู่ใช่ไหมครับ
อยู่ครับอยู่
โอเค
เขาชื่อจิ๊กโฉมายองเนสครับ
หิวจังเลยครับ ขอเป็นกับแก้มได้ไหม
มันมัน
ไม่ได้หรอกครับ
สักอย่างหนึ่งวะจิ๊กโชหรือมายองเนสวะ
ลุงก็เอามาจิ้ม
แล้วมันอร่อยนะเว้ย
ลุงเอามาจิ้มปลาหมึกเราไง
เออคุณลุงใจ
ไม่ได้หรอกครับ ไม่ได้หรอกครับ
คนที่บอกว่าลบว่าจะไปสร้างบัญชีใหม่แล้วมาลบบัญชีเก่าเอ่อใครวะ ใครวะ ขอโทษ ขอโทษ จำไม่ได้ อะไรก็ได้ไม่ต้องยุ่ง ใครวะ ใครคืออะไรก็ได้ไม่ต้องยุ่ง อ่าใช่ ใช่จักรพงษ์ปะใช่ไหมไอ้น้องจักรพงษ์อะชื่อได้มันชื่ออะไรนะลืม ใช่ปะวะ <laughs> จำชื่อเล่นมันไม่ได้จำแต่แต่ชื่อเฟซมัน ใช่ปะวะ <laughs> นึกดีๆพี่ นึกไม่ออก เอาความจริงเลย นึกไม่ออก สมองประทองมาก เชื่อป่ะวันนี้คือชื่อคนแบบต้องจำชื่อคนไหนจะคนในเมืองนู่นนี่นั่น โอ้ เกิดอะไรอย่างขึ้นจำไม่ได้ครับจำไม่ได้ครับขอโทษครับ เกิดอะไรอย่างขึ้น พอดีแบบ โดนแก๊งลิ้นเหลวเปิดค่ะ แบบว่าวันนั้นไปจกกันชงกัน เขาบอกว่าไปจกกันวันที่ไปจกกันชงกันแล้วคือม่วงหลอยกับแฟรี่อะคือพี่หมูหยองกับลูน่า วิ่งซนไง ไปเตะขวดเหล้าคนล้ม เขาไม่พอใจ ไปเตะขวดเหล้าเขาล้ม แล้วเขาไม่พอใจ เราจะซื้อ เราจะซื้อซื้อเหล้าคืนเขา เขาก็บอกไม่เอาเขาจะเอาสามลัง แต่ว่าสามลังมันเยอะไปเราทำหกแค่ขวดเดียวไง เออเขาก็เลยแบบไม่พอใจ เขาก็เลยปาดคอเลย อืมเขาไม่พอใจ คือแบบเมียตายไม่เสียดายเท่าเหล้าหก แก๊งสูตรเขียวอะนะพี่ ใช่ สูตรเขียวเนี่ยลิ้นเหลว The Legency อะแบบรักเราเท่าชีวิตอะเราไม่รักลูกแล้วด้วย เอาจริง กับลูกกับเต้าคือไม่เอาแล้ว
โอ้ย
ทำไมมาทางนั้นอ่ะ
เอ้ยไม่
ไม่เคยมาครับไม่เคยมา ครั้งแรกครับครั้งแรกตื่นสนามนิดหน่อยโทษทีฮะโทษทีฮะ
เปิดตัวหลังเวทีซะ
ผม
โทษทีฮะโทษทีฮะ
ขนาดไหนอ่ะ
ตื่นตื่นสนามนิดหน่อยไม่เคยมาโอ้ย
มัน
เสียเลย
มันหนูมันไม่ได้โซนครับมามีมันเป็นอุบัติเห
ไม่ต้องพูด
ตุเฉยๆ
ตามม่วงหน่อยให้หน่อย
ไม่มันเป็น อุบัติเหตุอะ
ตามอยู่ตามอยู่ผม
เด็กนี่ขี้เถียงจังวะ
เห็นไหมเนี่ยอยู่ต่อนั่งสภาเนี่ยเงียบๆดิ
สูตรเขียวอย่างกระเขียดตะปา
รบกวน ความสงบนะ
ไม่เอาครับไม่เอาครับ
อ้าวไม่ใช่จุ๊บเห็นข้างนอก
เราจะไม่พาดพิง
รุ่นนี้ ถ้าถ้ารุ่นนี้ก็ร่วมอยู่อะ
เราจะไม่พาดพิงถึงสีแก๊งคนอื่นเขานะ แค่เรื่องเล่าเอ้ยอันนี้ไปเล่นเป็นการอัดเป็นอรรถรสครับ อ่า พิมพ์อะไรคือแบบต้องแบบคิดนิดนึงนะคะ เวลาคนเขามาอ่านแล้วคือบางทีเขาไม่รู้ไง คือถ้าเราจะเป็นแชทอะเราต้องแบบว่า เราต้องไม่ใช่แชทแชทซอมบี้ไงเราต้องแบบดูตามเนื้อผ้าด้วยเดี๋ยวฟังสภาฟังตามเนื้อเรื่องก่อนนะครับ
เขาไม่ได้พูดหรือกูไม่ได้ยินวะ
ใจเย็นได้ไหม
บอกคิดถึงอาร์ตหน่อยครับอีพี่อาร์ต
ทำบรรยากาศเสียหมดเลยเขาชงตึง
เอ่ อ เดี๋ยวหลังจากนี้ขอให้อยู่ในความสงบนะครับ ขอตัวแทนแก๊งละหนึ่งคนเท่านั้นนะครับ ที่พูด
ครับ
นะครับผมให้เกียรติสถานที่ด้วยนะครับ
หน้าประตูนะหน้าประตู
เอ่อม่วงหลอยยังรอใครอีกไหมคะ
รอรอครับเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ได้เลย
ดีเมื่อกี้ติดคุกกัน
อ๋อโอเคครับ
นั่งหลัง
ทอมมี่เราให้เกียรติสภาปะถอดรองเท้าคุย
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆนั่งเฉยๆเชื่อผมดิ
ไปเรียกเพื่อนมาให้มาพิมพ์แป๊บ ผมเพิ่งมีเรื่องกับคนในแก๊งมาเดือดหน่อย
เออทางแฟรี่ใครจะเป็นตัวแทนในการคุยกับเจ้ครับ หนูใช่ไหม
หนู
โอเค ลิ้นเหลวจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะ ม่วงหลอยจะเป็น
บูโนค่ะ
โอเคบุญหยอง อ่าโอเคงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามันนานแล้วนะครับ ตรงนี้ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ ตอนแรกเนี่ยลิ้นเหลวได้เล่าให้ฟังแล้วนะครับ ว่าเรื่องมันเกิดจากอะไร ทีนี้จะถามแฟรี่กับม่วงหลอยว่ารู้ไหมคะว่าทำไมเขาถึงไปตี
รู้ครับ
แล้วพี่ตอบว่าไม่รู้ <coughs> ครับผมเขาตีหนูเรื่อง
ได้ยินเสียงหนูไหมหนูแบบว่า
ได้ยิน
นะครับ
ครับ
สมองหนูจะระเบิดอ่ะแป๊บนึงนะ มันมันค้างๆอะครับ ฮัลโหลครับได้ยินหนูไหม
ได้ยินครับได้ยิน
ใช่ค่ะรู้รู้อยู่ครับ
อ๋อเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าทำไมเขาถึงไปตี
เดี๋ยวหนูเล่าตอนก็ได้ครับ คือ
ได้เลย
วันวันนั้นหนูหนูไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปตบตันซาดันตับมีหมามีแล้วก็มีแก๊งพี่หมูดง แล้วทีนี้ก็กลับมาที่แดนแล้วแต่ว่าพวกหนูวิ่งเล่นดันนิดหน่อย แล้วก็ดันไปเตะถั่วเต้าหมามีดม แต่ว่าหนูต้องบอกว่าเดี๋ยวหนูซื้อคืนให้
อ่า
ขอโทษไปแล้ว
ครับผม
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ
อ๋อก็เป็นเรื่องเดียวกันเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะหนูหนูกับน้องวิ่งเล่นกันวันนั้น
โอเคอ่ะทีนี้ก๋วยเตี๋ยวเล่าแบบที่เล่าให้เจ๊ฟังได้ครับ สาเหตุที่ไปตีเขา
ก็ ก็นั่นแหละครับ อย่างที่บอกคือแบบเขาเตะขวดเหล้าที่มันแบบ ของหนูที่มันหนูบ่มไว้อย่างยากลำบากจนหมดพวกหนู แก๊งหนูไม่มีเหล้ากินเลยครับ หนูก็เลย อยากอยากได้เหล้าคืนครับ
อ๋ออยากได้เหล้าคืนเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเราได้ทำการเจรจาเขาไหมหรือแบบพูดคุยกับเขาไหมว่าเออเราต้องการอะไรอย่างเงี้ย
เขาคุยคุยแล้วครับ ก็คือคุยแล้วเขาก็บอกว่า เดี๋ยวเขาจะซื้อคืนแค่เท่านั้นเท่านี้หนูบอกว่าหนูไม่อยากได้หนูอยากได้สามลังแบบนี้ครับ
แล้วเขาให้ไหมครับ
ยังไม่ได้ให้เลยครับ
ยังไม่ได้ให้ครับ แต่หนูคิดว่ามันเดอะเติมไป เพราะว่าหนูเตะไปแค่ขวดเดียวเอง
อืมคือหนูเตะไปแค่ขวดเดียว เขาจะขอคืนสามลังมันเยอะเกินไป
ใช่ครับ
แต่หนูดันไปเตะรีเจนซี่เขาไง
ใช่ครับ
หนูต้อง
มันมันหาซื้อยากอะค่ะเพราะจะให้คืนสามลังมันก็
ใช่ครับแล้วดาทา
มันหาซื้อยากจริงครับใช่ครับ
ช่วงนี้ดาทามันก็สูงด้วย
ใช่ครับก็เพราะว่าขวดนั้นที่ซื้อมามันเป็นราคาที่แบบยังไม่ขึ้นไงที่พวกเจ้าสองคนเตะของค่าทิ้ง
ตอนแรกหนูจะเสนอให้ให้เป็นเมริเดียนเขาแทนครับแต่เขาบอกเขาจะเอาลีลีอย่างเดียวเลยครับ
ใช่หนูจะซื้อแจ็คเดเนียลให้ต้องไม่เอา
ไม่ใช่ครับคือเราต้องเข้าใจนิดนึงว่าวิธีการบ่มของเราสองแบบเนี่ยไม่เหมือนกันลีเนี่ยมันจะบ่มด้วยองุ่นครับซึ่งองุ่นเนี่ยมันต้องปลูกโตเต็มที่เนี่ยใช้เวลาหลายปีอยู่เหมือนกัน แล้วกว่าจะดองได้มาเนี่ยขั้นต่ำเหล้าที่ดองแล้วกินได้ขั้นต่ำอยู่ที่ห้าปีนะขวดนั้นกี่ปีครับก๋วยเตี๋ยว
เออลุงกี่ปีนะลุง ของลุงอะครับ
มันไม่นานแต่แค่ว่า มันเป็นเหล้าแบนที่หมักองุ่นแล้วก็ราคา มันยังไม่ขึ้นมันคือราคาของเจ็ดสิบเอ็ด สองสี่แปดอ่ะ
นี่ ลุงหนูให้
มันหนูมันมันมันหาได้ค่ะบอกหนูหาได้แต่แบบว่าที่มันเป็นฉับปะรดอ่ะ
มันมันไม่อร่อยไงมันบาดลิ้นไงอันนั้นอ่ะลิ้นมันแตกอ่ะพอกินไปเรื่อยๆ
แต่มันหาซื้อยากจริงๆนะครับ
โอเค งั้นขอถามสั้นๆเลยครับ ถ้าเมื่อกี้เจ๊ถามทางลิ้นเหลวแล้วเขาบอกว่า รวมมาสองแก๊งแล้วตีเขานะเขาเอาเขาเล่นเขาไหว ทีนี้เจ๊จะถามม่วงหลอยกับแฟรี่สั้นๆเลยว่าเล่นไหม
หนูเล่นครับ
เล่นครับแต่ว่าหนูหนูมองว่ามันถ้าสมมติจะเล่นแล้วก็ไม่ไม่ต้องรวมดีกว่าครับ
ใช่ครับ รับผิดชอบตัวเองเป็นไปเลยครับ
ใช่ครับ
เอ่อถ้าพูดถึงในการ fight อะครับเจ๊อธิบายฟังก่อน เอ่อ fight เนี้ยที่จะเริ่มเป็นสองหนึ่งก็คือม่วงหลอยเนี่ยไม่ได้จะรวมกับแฟรี่นะหมายถึงว่าการรับผิดชอบเรื่อง paint เรื่องอะไรหรือแม้กระทั่งเรื่องของตัวก็คือรับผิดชอบในแก๊งของตัวเองไปแต่ก็คือเราลุมตีเขาได้
อ๋อแต่คือไม่ได้มาแบบนี้รวมกันแต่รวมรุมตีได้
เอ่อเดี๋ยวสักครู่นะครับขอคุยกันในสภาก่อนมันจะต้องเป็นรูปแบบยังไงดีมันจะได้โอเคสรุปก็คือ
ส่วนน่องอ่ะ
มัน
อ่าหนู
มัน
หนูไม่อยากให้ลุมอะครับหนูอยากให้ คืออย่างหนูก็มีสิทธิ์ที่จะตีแฟรี่ได้แล้วเราเหลือแค่แก๊งเดียวอะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
คือนัวสามแก๊งได้แต่แบบว่าผู้ชนะต้องมีหนึ่งเดียวในแต่ละไฟครับ จะไม่มีการเหลือแฟรี่กับม่วงแล้วลิ้นเหลวไม่เหลือหรือเหลือแค่ลิ้นเหลวอะไรเงี้ยครับ
อืมก็คือหนึ่งไฟท์มีสามแก๊งแต่จะต้อง
ใช่ครับ
แล้วเราจะหาผู้ชนะไงล่ะ
ก็แต่ละไฟใครเหลือครับใช่ครับ
ก็ airdrop ป่ะครับ
อืม โอเคเดี๋ยวขอประชุมประชุมกันก่อนเนาะ
ซุม
ประชุม
ได้ครับได้เลย
ได้
ได้ครับได้ครับ
ประชุมได้เลยฮะ
ประชุมหน่อย ประชุมข้างหลังหน่อยเร็ว
ตับตู้ตับเต้าต้มมเว้นโดมามี
เองฟาดหัวข้า
มาได้ยังไง
มามีก็
ไอโลดาด้วย
อ่ะพี่
ไอดอง
ที่มีเรื่องตีกันนี่คือเรื่องอะไร
เตะหัวเราเขา
อ่าครับป้า
ใช่แล้วเขาอยากได้คืนแต่ว่ามันมันหาซื้อที่เป็นหมักองุ่นยากอะพี่แล้วมัน
ใช่
รี
สรุป
รีเจนซี่
สรุปเองสองคนก็ยังเถียงกันไม่ได้เลยว่าใครเป็นคนเตะ เองก็ยังเถียงกันอยู่เลยจะมาลุมตีข้าได้ไง
ก็บอกแล้วไม่ได้ดุมตีก็ตีกันไปเลยก็
ตัดแม่ตัดลูก ตัดแม่ตัดลูก ตัดแม่ตัดลูก
ไม่ได้
มันเป็นมันเป็น
อย่า ตีกัน
มันเป็น
มึงอย่าใช้โอกาสนี้
เรื่องระหว่างแตงครับมามี
มึงอย่าใช้โอกาสนี้ในการ
ใช่เหรอไม่ได้เหรอ
มันเป็นเรื่องระหว่างแตงมันไม่ใช่เรื่องระหว่างครอบครัว
อย่าทำตัวแบบกู
แตงก็แตงก็คือแตง
แบบกูขอร้อง ไม่ใช่ลูกอันโป
ใช่ไม่ใช่ลูก
ตัดแม่ตัดลูก
ใช่ไหมน้อง
ตัดแม่ตัดลูก
ใช่ไหมไม่ใช่บีดีฟนี่
เอ้ย
ครับพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กล่าวกล่าวอ้างนะกล่าวอ้าง
ไม่ได้พูดนะหนูไม่ได้พูด
มาโกรธนะ
อย่าแตะต้องนะ
อุ้ย
อุ้ยแรงมากโอดา
เอาเอาองุ่นนั้นไปหมักแทนได้ไหม
โอ้ดูดิลูกไปแล้วน่ะ
เออ
ไม่ง้อไม่ง้อด้วย โจทย์เพราะ
เดี๋ยวแมลงวันเข้าปากลูก
น่าจะได้นะ
เดี๋ยวหนูจะเป็นโรคอื่นๆก่อนที่จะตีกับป้า
หนูตกใจตกใจ
แบบแค่
ตกใจว่าเรามันเปลี่ยนคนได้ขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ไง พี่หมูดองหนูหาดดุนได้นะ
พี่เมาคือกัน
เนี่ยครับองุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ
เนี่ยอดุลนะเอาไปหมักต่อได้ไหม
นี่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
จริงๆเออจริงหนู
ครับ
หนูยกอันนี้ให้แล้วเราจบกันได้ไหมครับ
ใช่เนี่ยอดุลเหมือนกัน
อดุล
ไม่ไปไหนครับไม่ไปไหน
จริงๆอะนะมึงอะกับลูกอะไปเป่ายิ่งฉุบกันไปสามคน
ไม่ครับ
ใครชนะ
กูว่าเดี๋ยวมี story สามแม่ลูกตีกันนะดู
ฉันเหนื่อยมามีเตี๋ยวและลูก
อีกหนึ่งลูกอะเอาอีกลูกไปไหนแล้ว
เจ็ดเนี่ยนี่ยังไม่มีทุกแก๊งเออ จริงนะสี่แก๊งแล้วนะพี่เตี๋ยวใช่ตีรวมกันอีก
ผมบอกเลยอีกหนึ่งลูกที่สีดำอ่ะหนักนะ
ไม่เอาเอาลูกมาคนเดียวพอนั่นน่ะ เอาไม่ลง หมายถึงมันนะเอาเราเอามันไม่ลง จริงๆแล้วนะอันนี้ไม่ใช่ story เล่าหรอก story แม่ลูกนี่
เออจริงกูว่า story แม่ลูก
แต่ว่าอันนี้ก็มีเดิมพันนะครับ แก๊งไหนแพ้ก็คือลังหนึ่งนะครับ
พอหรือเปล่า
สามลังไป
สามลังนะพูดเองนะ
อ่ะอ่ะพูดแล้วนะใครแพ้อ่ะ
อ่ะไอแว้นไอแว้นยังไงสิสามลังหรือเปล่า
บ้าเติมไป
อะไรอ่ะ ทำไมอ่อนยังอ่ะสามลังร้องมากเกินไป
มากเกินไปครับหนูคิดว่ามันแบบมันจะเมาหัวที่หัวตามกันเท่า
อย่าไปกลัวเรื่องนั้น
โอเคครับคือในเมื่อที่เมืองเราเนี่ยจะมีการอัปเดตใหญ่ทุกคนทราบเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย fight น่าจะจะให้ได้ไม่เกินวันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือตกสามวันพอดีโอเคไหม
ได้จ้ะ
ครับ
ครับ
สามวันอ่าหนูอยากหนูเอ้ยหนูเฉยอยากได้กี่ fight ครับ
ยี่สิบ fight ค่ะ
ยี่สิบ fight เดิมพันครับ
สามแสนครับเหล้าสามลังเอ้ยขอโทษครับน้ำเก๊กฮวยสามลัง
ครับ
วัน meeting ครับ
ไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้ว
โทษทีโทษที
เรานั่นแหละครับ
ขอขออนุญาตเปลี่ยนจากจากขออนุญาตครับเป็นพี่เสือก็ได้ครับพี่เสือสามลัง
พี่สางได้ไหมอ่ะ
อันคนละครึ่งลังครึ่งไป
เอางี้เอางี้ไอไอเรื่องเสือช้างอะไรน่ะไปคุยกันนอกรอบแต่ทีเนี้ยในเนี้ยก็คือสามแสนถูกไหม
ถูก
สามแสนครับ
ใครโอเค ระยะเวลา fight สามวันพี่ดากอนแล้วก็ทั้งหมดยี่สิบ fight
ครับผม
ต้องการครึ่งหนึ่งของ fight หรือยี่สิบ fight เต็มครับ
เออ
ดูดูที่วันดูที่วันที่
ไม่ไม่มี
ที่จบก็ได้ครับแบบ
ใช่ครับวันที่จบใครเยอะสุด
อ๋อก็คือไปดูวันที่จบเลยเนาะ
ใช่ครับใช่
โอเคถ้างั้นถ้ามันจะต้องเต็มที่ก็คือต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ตอนนี้
ใช่เลยครับไม่มีปัญหา
โอเคครับแล้วก็ไปจบวันที่สามวันพี่ดากอนจบจบสามวันเริ่มตั้งแต่ตอนนี้นับไปสามวัน
หนูขอหนูขอคูดาว
ไฟ
สิบนาทีได้ไหมอ่ะยี่สิบก็ได้
อ่ะแป๊บหนึ่งครับแล้วก็อันนี้เจ๊กำลังบอกให้เขาจดจดอยู่แล้วก็ยี่สิบไฟถึงวันสุดท้ายใครได้มากสุดก็คือชนะเดินเงินเดิมพันสามแสนนะครับ
ครับผม
ครูดาวโรงพยาบาลเอาไหม
เอาครับ
เอาครับ
โอเคครูดาวตำรวจมีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
โอเค tag name ไม่เล่นเนาะ
ไม่เอาครับไม่เอา
ไม่ค่ะ
โอเคครับใครตีชนะได้มากที่สุดตั้งแต่วันนี้จนอีกสามวันจะได้เงินเดิมพันสามแสนนะครับระยะการ fight สามวันทั้งหมดยี่สิบ fight เดิมพันสามแสนมีระยะเวลาในการเล่นไหมครับหรือ all time
อ่าขอเป็นหลังรีหกโมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงห้าทุ่มครับ
โอเคพี่ดากอนหกโมงหกโมงจนถึงห้าทุ่มเดี๋ยวเราจะให้ครูดาวทั้งหมด เอ่อมีขั้นต่ำเอาเอาขั้นต่ำคนไหมครับ หรือว่าไม่สน ขั้นต่ำในการไฟกัน
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เอาก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
เพราะว่าน่าจะนับยากอยู่
กี่คนก็ได้ครับ
กี่คนก็ได้พี่ดากอน
ห้าคนก็ได้เผื่อแฟรี่ปะ
แล้วจะแล้วจะให้นับไฟนอกเวลาไหมครับ อย่างเช่นเอ่อตอนนี้นัดหกโมงจนถึงห้าทุ่ม นอกนั้นเนี่ยไม่นับไม่ไม่นับเนาะจะนับแค่หกโมงจนถึงห้าทุ่ม
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
ใช่ครับใช่ใช่
โอเค
แต่อาจจะแซมแลมกันได้จุกรูจุกรู
อ่าแต่ว่าไม่นับ เราจะนับแค่ในช่วงเวลาเวลาหกโมงจนถึงห้าทุ่มนะครับ
แบบว่าแบบถ้าแบบหลังหลังเวลานั้นตัวหลุดก็เก็บได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับลูกแต่มันไม่นับไฟ
อ๋อโอเคครับ
แต่แต่รู้ใช่ไหมว่า
แกงละแกงละ
เดิม เดิมพันสามแสนนี่คือทั้งหมดของสามแก๊งหรือว่ายังไง
เอ่อแก๊งละสามแสนค่ะ
อ่าโอเค พี่ดากอนลงไปด้วยแก๊งละสามแสนเพราะเพราะฉะนั้นถ้าใครชนะเนี่ยจะได้หกแสนนะครับ
ถูกครับ
ถูกต้อง
โอเค พี่ดากอนทันไหม
ทันครับทันครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเตรียมตัวเลยครับ ว่าไงครับ
ป้าครับแล้วถ้าเกิดเรื่องสามลังต้องคุยต่อหน้าสภาหรือเปล่ามันจะมีคน
อ๋อไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
ตุกติกเฉย
ตัวตุกติกครับตัวตุกติก
อีก
รู้สึกว่ามีจะห่วงกินมากเลยนะ
ไม่เพราะ
ธรรมดาครับ
สุดท้ายวันนั้นก็เป็นส่วนแบ่งสภาด้วยไง
อ๋อไม่ดีกว่าครับ
ของสภาส่วนแยกหรือเปล่า
สภาเขากินโฮกาเด้นนะดิไม่กินเสือ
เออทำเลย original ด้วยนะเมื่อกี้
เดี๋ยวขอเบอร์ติดต่อของแต่ละแก๊งนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวสี่ศูนย์สองสองศูนย์ครับ
คุณ
ก๋วยเตี๋ยวสี่สองสองสองศูนย์
สี่ศูนย์สองสองศูนย์ครับป้า
สี่ศูนย์สี่ศูนย์
ไปรับสกอร์ไปติมึงอยู่ปะเนี่ย
ขอขอสภาที่มีสติ
โอเคได้อยู่
เล่นเขาเป็นเล่น
เรียบร้อย
เมื่อวานขอคนติดต่อหนึ่งคนครับ
แปดศูนย์สามหกเก้าครับ
แปดศูนย์สามหกเก้าครับม่วงหน่อย ชื่ออะไรคะ
เอ่อภาวนาครับ
ชื่อภาวนาครับ
สามลัง
มีเวลา
แปดสองสองศูนย์ศูนย์
ดูจากทรงแล้วอาจจะแคส
เบอร์อะไรนะคะ
แปดศูนย์สามหกเก้าครับ
สภาครับช่วยด้วยครับ
มีคนไม่มีสติ
ช่วยด้วยครับ มีคนผิดปกติครับ มีคนไม่ปกติเมลอนช่วยด้วยครับเมลอน
ขอทางแฟรี่หนึ่งคนครับ
ลูน่าครับห้าหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งครับ
ลูน่าห้าหนึ่งศูนย์สี่หนึ่ง
ใช่ครับฮึบก่อนครับ
ผม
สองทุ่มครึ่งพี่ใจเย็นก่อน
พี่ปื๊ดขอครูดาวสิบนาทีพอคู่นี้
โอเค
ขี้นี้ครับขี้นี้
ขี้นี้ครับขี้นี้ครับขี้นี้ครับช่วยเปลี่ยนคำพูดด้วยครับ
ใส่ครับใส่
เหม็นครับเหม็นครับเหม็นครับ
กูก็ดีแล้วมาเป็นขี้
ไปไปนอนเตียงแล้วก็ไปกันไปได้เลย
แล้ว
ครับเจอกัน
อันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับได้ขอบคุณครับเจอกันนะครับ
อย่าให้เจอนอกรอบนะครับอย่าให้เจอนอกรอบนะครับ
ถึงลุงเหรอ
ครับ
เมื่อกี้ผมเอาข้าวใครมา ผมจะคืนตังค์
ขออนุญาตฟาดหัวสีชมพูได้ไหมครับ
ครับม่วงหลอยอ่ะ
จ่ายจ่ายจ่ายที่ผม
ไอ้เดี๋ยวเจอกันเลยครับเดี๋ยว
จ่ายที่ผมเลยครับจ่ายที่ผมผมไปจ่ายให้ครับ
อย่าพลาดนะครับบอกเลย
เขาจะ
ชัวร์ชัวร์
เจอนี่คือเจอ
อย่า อย่าหัวครับ
เจอ โอ ซี อะครับ
อ๋อโอเคครับ
วันที่สามครับวันที่สามเจอเลยครับวันที่สามเดี๋ยวเจอครับเดี๋ยวเจอครับเจอกันครับ
นอนโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาล
เดี๋ยวไปโรงพยาบาลก่อนให้หนูไปนอนเตียงก่อน แล้วก็เดี๋ยวหนูไปเอาของที่